สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการสแกนนะครับ สแกน QR Code ของ น้ำดื่มสิงห์นะครับ เห็นไหมครับนี่น้ำดื่มสิงห์นะครับ เรามาดูก่อน ว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงนะครับ น้ำดื่มสิงห์เดี๋ยวผมขอดูในตัวนี้ก่อนนะครับ สิงห์นะครับแจกเบนซ์นะครับรายรวยกันทุกเดือนนะครับ5คันนะครับ รวมมูลค่ากว่า 13 ล้านบาทใช่ไหม นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดขอดูก่อนครับ รายละเอียดสแกนลุ้นเลย อันนี้ก็เป็น รายละเอียดทั่วไปของน้ำสิงห์นะครับ โอเค เมื่อกี้ผมสแกนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ทำการ อนุญาตนะครับ อนุญาตตัวนี้นะครับ อนุญาตนะครับ เพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตเข้ามาแล้วไปไหนต่อครับ มาหน้าล็อกอินนะครับ Line Sing Reward นะครับ ให้บริการบุญรอดบิวรี่ ก็อนุญาตอีกรอบครับ ไปไหนเนาะ มาแล้วครับ เป็นข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับ อันนี้น่าจะยาวนะครับ ส่วนมากก็ เราก็ต้องเลื่อนไปหน้าสุดท้ายแล้วก็ยอมรับนะครับ ก็มีอีกด้วยก็ยอมรับไปครับ ทีนี้ ในรายละเอียดเขาบอกว่า Mercedes-Benz นะครับของแจกเบนซ์5คันนะครับ ลุ้นรถยนต์ Mercedes-Benz GLA 200 และรางวัลอื่นๆอีกมากมายมูลค่ารวมกว่า 13 ล้านบาทนะครับ ลุ้นรถยนต์ Mercedes-Benz GLA 200 และรางวัลอื่นๆอีกมากมายมูลค่ารวมกว่า 13 ล้านบาท นะครับ ขั้นตอนการลุ้น 1 กดลุ้นรางวัลด้านล่าง 2 กดตกลงเพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ 3 รอลุ้นประกาศ ผู้โชคดีของเดือนพฤษภาคม 2564 ผ่านทางไลน์ สิงห์รีวอร์ด ในวันที่ 17 มิถุนาอ๋อ หมดเขต ลุ้นรางวัล 31 พฤษภาอ๋อ อีก 2 เดือนนะครับ ตอนนี้ 31 พฤษภาเหรอ 31 พฤษภาก็ น่าจะหมดไหมนะครับ เพราะว่า อันนี้วันนี้ 29 พฤษภา 31 32 อีก 2 วันนะครับ อันนี้มี2 point เลยนี่ 2P นี่ เงื่อนไขและข้อตกลงผู้ร่วมกิจกรรมต้องเป็นสมาชิกของสิงห์รีวอร์ดโดยการสมัครสมาชิกผ่าน Line Official Account สิงห์รีวอร์ด นะครับ ก็คือเพิ่งสมัครนะครับ อ๋ออันนี้เราก็รู้ช้าอยู่เนาะ จนเขาแจกเบนซ์กันไปแล้วนะครับ มีตั้งเยอะแยะนี่เห็นไหมครับนี่ รางวัลกว่า 190 รางวัลนะครับ ผู้ร่วมกิจกรรมต้องสะสมครบจำนวน2 point เพื่อได้1สิทธิ์ อ๋อ2 point นะครับ เมื่อกี้ผมมี2 point ในการลุ้น Mercedes-Benz จำนวน 5 คัน โดยแบ่งแจกเดือนละ 1 คัน พร้อมของรางวัลอื่นประจำเดือน ของรางวัลที่มีจำนวนทั้งสิ้น 190 รางวัล โดยแบ่งรางวัลออกเป็นรายเดือน กิจกรรมเริ่มต้นตั้งแต่ 1 เมษายน 64 โอ้เขาเริ่มตั้งนานแล้วครับ ถึง 31 สิงหา 2564 รวมมูลค่าทั้งสิ้น กว่า 13 ล้านบาทนะครับ ก็จะมี รถยนต์นะครับ 1 คัน เขารับไปแล้วนะครับ ทองคำมูลค่า 7,030 รางวัล 7,000 บาทนะครับ iPhone 12 หน้าจอ 6.1 จำนวน 5 รางวัล อ๋อ เดือนเมษา อันนั้นเดือนเมษานะครับ เดือนพฤษภาก็มีรถยนต์อีก 1 คัน ทองคำ iPad เดือนมิถุนาก็มีรถยนต์ ทองคำแล้วก็ iPad เดือนกรกฎาก็มีนะครับ อ๋อ โอเคนะครับ มันยังมี อ่านคร่าวๆแล้วกันนะครับ นี่ไง กรุณากรอกสิทธิ์ต้องระบุไม่เกิน 10 สิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 1 นะครับ 1 ยังไม่พอนะครับ ก็คือเอาไปรวมไว้มั้ง ลองติ๊กลุ้นนะครับ คุณยังไม่ได้ทำการลงทะเบียน คุณต้องการที่จะลงทะเบียนหรือไม่ก็ตกลงครับ นะครับ ลงทะเบียนด้วยอะไรครับ ด้วยไลน์อันนี้เป็นไลน์ของผมนะครับ ชื่อ ครับ ใส่ชื่อให้เขาก่อนนะครับ ขอนแก่นนะครับ ยอมรับ เงื่อนไขและข้อตกลงยอมรับนโยบายความเป็นส่วนตัว มีแค่นี้ครับ ชื่อ เพศ วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็จังหวัดสมัครสมาชิกครับ รหัส OTP สำหรับการยืนยันเราได้ทำการส่งมาแล้วครับ 220498 นะครับ แล้วก็กรอกเข้าไปครับ 220498 220498 นะครับ ยืนยัน พบกับส่วนลดของรางวัลและสิทธิ์มากมาย เพียงสนุกสะสมพอยต์กับเราได้ทุกวันนะครับ ยินดีต้อนรับสมาชิก โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสมาชิกแล้วทำอะไรต่อ แลกของรางวัลคำว่าแลกของรางวัล <coughs> point ของคุณก็คือ5 point นะครับ แต่ใช้2 point สำหรับลุ้นเบนซ์นะครับ Collection point สแกน อ๋อ นี่ไง ตัวสแกนฝาคือตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวสแกนฝาได้ไหม ใต้ฝา ได้ไหมครับ ไม่ได้ อันนี้ผมใช้ กล้อง มันสแกนไม่ได้นะครับ ไม่รู้เป็นไร ใส่รหัสก็ได้ครับ 30 สมมติเราสแกนไม่ได้นะครับ 30 30 66 799 56 2351 นี่ครับ 30 30 30 66 799 30 30 66 799 56 2351 56 2351 โอเค ไป แล้วก็ใช้คำว่าสะสมพอยต์นี่ไงมาแล้ว โอเค เข้าใจแล้วครับ ตัวนี้ก็คือเปิดจากขวดเมื่อกี้ เปิดใหม่เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูฝานี้ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ กรอกรหัสเพิ่ม เพราะว่าเราสแกนไม่ได้เนาะ กรอกรหัสเพิ่มก็จะเป็น เนี่ยมันเราลองใช้ตัวสแกนมันไม่เข้านะครับ เนื่องจากใช้สแกนแล้ว ระบบสแกนไม่ทำงานนะ <coughs> งั้นเราก็ต้องกรอกครับ 376094 376094 นะครับ 85118 85118 7570 7570 นะครับ จากนั้นก็ สะสมพอยต์ครับ คุณได้เป็น7 พอยต์แล้วครับ เห็นไหมครับ 5 6 7 รวมกันเป็น7 พอยต์เรียบร้อยนะ ไม่เกิน10 สิทธิ์อ๋อ สมมติใช้2ตกลง อ้าว2ได้ครับ แสดงว่าลุ้นได้ทีละ2 พอยต์นะครับ2ของคุณเหลือ3โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ